สวีดัสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านทุกคนค่ะ พบเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ในช่องแม่จ๋าพาเพลิน Hello everyone welcome to my channel แม่จ๋าพาเพลินนะคะ ทุกคนเรามาพบเจอกันในช่องนี้นะคะ เราก็จะไม่พลาดของสวยๆ งามๆ ธรรมชาติดีๆ วันนี้นะคะ แม่จ๋าเอาดอกลูพินนะคะ ทุกคนดอกนี้ชื่อดอกลูพินนะคะ เอาดอกลูพินสวยๆ มาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ดอกลูพินนะคะจะเป็นดอกไม้ป่านะคะ แล้วก็ จะมีหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะ บางสายพันธุ์ก็เอามาปลูกในบ้านในสวนได้นะคะ เป็นไม้ประดับ เป็นดอกไม้ประดับในสวนได้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะที่แม่จ๋าถ่ายเขาจะขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะทุกคน ซึ่งบริเวณตรงนี้นะคะก็เป็น ในส่วนของบริเวณ ในหมู่บ้านที่แม่จ๋าอาศัยอยู่นี่แหละค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เขาจะสงวนไว้ให้เป็นธรรมชาตินะคะ ในหย่อมเนี้ยนะคะ ก็ทั้งหญ้าทั้งดอกไม้ทั้งอะไรก็ขึ้น เขาจะสงวนไว้ให้เป็นธรรมชาติให้แมลงให้อะไรอย่างเงี้ย เขาได้อยู่อาศัยเนาะนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลูพิน ซึ่งทุกคนมันจะมีหลายสีมากๆนะคะ จริงๆแล้วลูพินเขาจะมีหลายสีมากนะคะ บางทีก็จะมีแต่ในส่วนตรงนี้ที่แม่จ๋าเห็นเขาจะเป็นม่วงเป็นชมพูเป็นขาวนะ แต่จริงๆเขาจะมีหลายสีมาก มีมากกว่านี้นะคะ มีหลายสีมากกว่านี้ แต่ในเวิร์กนี้ก็จะประมาณที่เห็นทุกคนในช่วง หน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนของทางยุโรปเราก็จะได้เห็น ลูพินเนี่ยอยู่ทั่วไปเลยนะคะ ตามข้างทางข้างถนนนะคะ ตามป่าตาม สวนของบ้านผู้คนนะคะ ซึ่งเราจะเห็นกันได้ทั่วๆไปในช่วงหน้าร้อน นะคะ โอเคค่ะ ทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็ไม่ยืดไม่ยาวไม่ยืดเยื้อ ไม่พูดเยอะนะคะ ก็ เป็นคลิปสั้นๆ เอาของสวยๆงามๆมาฝากดอกไม้งามๆสวยๆในช่วงหน้าร้อนนะคะ เอามาฝากทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องล่ำลาจากกันไปนะคะ แล้วไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆ Subscribe แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ หวังว่าทุกท่านจะมีวันที่ดีนะคะ ในวันนี้มีความสุขทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้แม่จ๋าขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย